ฮัลโหล
Mama, ich kann nicht trinken.
ครับดื่มน้ำเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
Salmsach.
เมืองซ้ำศักนะคะ
Salsa.
มาทำอะไรลูก
Hm.
Pump Track.
พร้อมเทคนะขี่จักรยานวิบากนะคะ วันนี้นะคะน้องๆค่ะ หนุ่มๆนะคะ เขาอยากขี่จักรยานวิบากค่ะ ก็เลยพาคุณแม่นะคะ ปั่นจักรยานจากเมืองอาร์บอนมาที่เนี่ยค่ะ ที่สามศักเนี่ยค่ะ ประมาณกี่กิโลห้ากิโลใช่ไหมฟื้นกิโลเนาะห้ากิโลค่ะ เพื่อจะมาเนี่ยค่ะ สนามปั่นจักรยานวิบากนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาขี่กันยังไงนะคะ โอเคเนาะไปดูเลย บ๊ายบาย ไปเลยครับโนอาครับ คารินโนอา ฮุบ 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 ยก
Hallo.
ทำอะไร ไหนยิ้มให้ดูฟันด้วยฟันจัดฟันยี่สนุกมากเลยแหละครับ
Ja.
ดำน้อยของแม่ ไป
Bye bye.
Good.
เหนื่อยอ่ะ นกแม่ กวด ตรงนี้สวยมากๆค่ะ ข้างๆสนามปั่นจักรยานนะคะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ เนี่ยค่ะ สนามเด็กเล่นสวยมากๆเลย ก็มีท่าจอดเรือด้วยนะคะ แล้วก็มี ทะเลสาบค่ะ สวนกว้างสวยมากๆค่ะ เงียบสงบดีจังเลยค่ะตรงนี้ เพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะ เพราะลูกพามาค่ะ เดี๋ยวลองไปเดินดูตรงทะเลสาบนะคะ เดินเล่นรอลูกๆค่ะ คือถ้าลูกไม่พามานี่ไม่รู้จักนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ ว่ามีที่สวยๆตรงนี้ด้วย ลูกโตพอที่จะพาคุณแม่เที่ยวแล้วนะคะเนี่ย สวยมากค่ะ สวยเงียบสงบจังเลยค่ะ ไม่มีคนเลย พอมีอยู่บ้างนะคะ มีต้นไม้ ใหญ่ๆให้ร่มเงานะคะ ตรงนี้สามารถลงไปเล่นน้ำได้ด้วย มองเห็นเมืองที่เราอยู่ด้วยนะ คือเมืองที่เราอยู่นะคะ เมืองอาร์บอนนะคะ ตรงนี้เลย วิวและอากาศดีมากๆเลยค่ะ มีเก้าอี้ให้นั่งพักเป็นระยะระยะด้วย ดีจังเลย นี่ที่เห็นนี่คือทะเลสาบโบเดนเซนะคะ